จะเป็นพระขุนแผนนะครับผม เนื้อขี้ผึ้งนะครับผมของพระอาจารย์สวนทิตยโส นี่บรรยากาศให้เห็นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผมขององค์พระนะครับผม ซูมให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม
ขุนแผนแสนเสน่ห์
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศให้เห็น หน้าองค์พระนะครับ นี่ก็จะเจิม
น้ำมันมหาเสน่ห์
น้ำมันนะครับผม หรือว่าเป็น เสน่ห์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม เสน่ห์มหาลาภ
พลิกด้านหลังมัน
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมขององค์พระนะครับผม ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผม
เจิมด้วยผงหน้าทอง ถูกหวยตลอดนะ พวกองค์นี้
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จบคลิปครับผม